เปิดกล้องมาวันนี้ เห็นหมูกรอบก่อนเลยเนี่ย
ไม่ใช่ถ่ายแบบนี้
ก็ต้องถ่ายแบบนี้แหละครับให้ท่านผู้ชมก็สงสัยไว้ก่อนว่ามันคืออะไร ไม่งั้นมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ดีครับ
หนูไม่ถาม
ใช่ไหมอ่ะอาม่าวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้อาม่าทำหมูกรอบเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่
นะคะ หลังจากเราไปต้มแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วเราก็เอาน้ำส้มทาหน่อยแล้วก็ไป อบ ในหม้อทอดไร้น้ำมัน หลังจากนั้นต้องรอให้ ได้ยินไหมคะ
กรอบ ได้ยินไหม
ต้องรอให้ หนังหมูว่านะคะมันกรอบก่อนนะคะไอ้มันแข็งแข็งก่อนแข็งแข็งก่อน ทำยังไงก็ได้ให้มันหนังหมูเนี่ยมันแข็งแข็งก่อนแล้วเราถึงจะไปทอดแล้วมันถึงจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็ เอามาหั่นนะครับ
วันนี้เราจะ ผัดกุยช่ายขาวค่ะ
ฟังเสียงดูก็รู้ว่ากรอบ กรอบไหม เวลาเราไปกินร้านอาหารนะนิดเดียวเอง อันนี้เรามาทำเองนี่ก็หั่นแบบ
สะใจหน่อย
สะใจอ่ะ ดูความกรอบ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าหมูกรอบทำยังไงก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของอาม่า ได้ทำไปแล้ว ได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับ
ทำไปยัง
ได้ถ่ายทำไปแล้วครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับว่าทำยังไงขั้นตอนยังไงนะฮะ อันนี้เราข้ามขั้นตอนมาเลย เพราะว่าเราเคยถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับ อันนี้เราเวลาเราไปกินที่ร้านอาหารโอ้โหดีเดียวเองจานนึงอ่ะ ดีเดียวเองผมจำได้เพราะถ้าเกิดผมตักประมาณสัก4ช้อนโต๊ะนี่ก็หมดละ ประมาณสัก2คำหมดละหมดจานละ นี่อันนี้สะใจเลยนี่70 บาท
70 บาทถ้าสัน 2จาน
70บาทได้เยอะมาก สองจานไปแล้ว นี่คือวิธีการหั่นก็หั่นแบบพอดีคำนะครับ
ผู้ชายอย่างขาอย่างนี้มันเท่าไหร่คะลูก
70 บาทเท่านั้นครับนี่คือประมาณครึ่งโลเลยนะ ครึ่งโลหรือโลนึงนะครึ่งโล
ครึ่งโลครึ่งโล70 บาท
70 บาทเท่านั้น70 บาทนี้ก็กินกันโอ้โห ได้หลายมื้อเลยครับ นี่จานแบบใหญ่ๆเลยเบิ่มๆเลย อยู่ในห่อนะฮะ ต้องใส่กระเทียมด้วยใช่ไหมครับ
เพิ่มความหอมด้วยการใส่กระเทียม
นี่คือกระเทียมนะฮะ ตบเบาๆเท่านั้นนะครับ โอ้ไปแล้ว
กระเด็นแล้ว
กระเด็นไปเลย โอ้กระเทียมสดจริงๆฮะ
มีกันหนีด้วย
ตบแรงไม่ได้นะต้องตบมันเบาๆนะครับไม่งั้นมันโมโหมันวิ่งหนีเลย
กระโดด
วิธีการหั่นวิธีการสับต้องหยาบๆนะฮะใช้เครื่องบดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้แต่ขี้เกียจล้างเครื่อง
โอ้ <laughs> เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องเล็กนะครับมาม่า ใช่เขามีเครื่องเล็ก เวลาล้างง่ายๆครับ ไม่ยาก
เตรียมไว้ก่อนนะคะ
เตรียมไว้ก่อน
เดี๋ยว ดูตอนต่อไป
ดูว่าขั้นตอนในการต่อไป หลังจากเราได้เตรียม วัตถุดิบในการที่จะทำกุยช่ายขาวผัดหมูกรอบแล้วนะครับ กระเทียมลงก่อนใช่ไหมครับ เวลาเราไปกินข้าวต้มกุ้ยอะไรเงี้ยเราก็แบบ เนี่ย ทำไมเขาเลิกชอบเรียกร้านข้าวต้มกุ้ยฮะ สาเหตุที่เรียกข้าวต้มกุ้ยนั้นคงต้องบอกว่าเริ่มจากการคำว่ากุ้ยที่แปลว่าผีแต่สำหรับคนไทยนั้นใช้เรียกแทนคน แรงงานว่าเป็นคนที่ไม่ดีหรือพวกอันธพาลในอดีตเป็นแรงงานที่อาหารหลักเป็นข้าวต้มเนื่องจากข้าวต้มมีราคาถูกเหมาะสมกับแรงงานซึ่งมีรายได้น้อย นั่นก็จึงทำให้ข้าวต้มกลายเป็นอาหารประจำของพวกคนเหล่านั้นและถูกเรียกว่าข้าวต้มกุ้ย ซึ่งผมก็รู้เพิ่งรู้นะครับว่าเนี่ยว่าเป็น ผีครับ ตลกจริงๆเลยส่วนอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าข้าวต้มพุ้ยนั้นมาจากเกี่ยวกับ ข้างต้นนะครับ ก็เหมือนกับเอาตะเกียบนะครับพุ้ยใส่ปากนะครับเขาเลยเรียกว่าข้าวต้มพุ้ยนะครับอีกอย่างหนึ่งอพยพมาจากในไทยเป็นจำนวนมากและส่วนใหญ่รับจ้างเป็นแรงงานได้ทานข้าวต้มเป็นอาหารหลักซึ่งลักษณะในการทานก็ใช้ตะเกียบนะครับพุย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 ใส่ปากนะครับชามตะเกียบเนี่ยครับดังนั้นข้าวต้มกุ้ยเนี่ยกับข้าวต้มกุ้ยจึงเป็นข้าวต้มเหมือนกันนะครับ ในอดีตข้าวต้มกุ้ย อาจเป็นอาหารสำหรับคนแรงงานนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็สามารถทานข้าวต้มกุ้ยเป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับผมนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็ชอบทานข้าวต้มกุ้ยเหมือนกันนะครับหรือว่าข้าวต้มกุ้ยเนี่ยนะครับแล้วทาง FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับว่าชอบทานข้าวต้มกุ้ยหรือว่ากุ้ยกันหรือเปล่านะครับกุ้ยใส่ปากโอเคนะครับ
เขาเรียกข้าวต้มพุ้ยแต่เขาพูดผิดก็เลยกลายเป็นกุย
อ๋อ
ครับ เวลาเขากินข้าวต้มอ่ะเขาจะ
ผมก็ เข้าใจว่าเวลา เขาจะไปกินข้าวต้มทีนึงเขาต้องพาพวกกุ้ยกุ้ยมาแล้วก็มาตีกันอยู่หน้าร้านอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เลยเรียกเป็นข้าวต้มกุ้ย
ข้าวต้มพุ้ยแล้วเขาเรียกเร็วเกินไปเลยกลายเป็นกุย
อ๋อกลายเป็นกุ้ยเลย กุ้ยที่แบบมีพวกนักเลงมาเยอะๆอ๋อกุ้ย
พุ้ยพุ้ย พอผ่านพุ้ย พุ้ยเข้าปากไง
อ๋อคุย
พุ้ยเขาเรียกข้าวต้ม พุ้ย
โอ้ชื่อหมูมันเรียกยากเหมือนกันนะเนี่ย เรียกเป็นกุ้ยก็ดีแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันแบบ
<laughs> แต่เขาเรีย
เรียกยาก
กยากก็เรียกเป็นข้าวต้มกุ้ยไปเลย
เออ น่ะจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเคยสงสัยเหมือนผมไหมเนาะ แล้วข้าวต้มกุ้ยนี่มันแบบ ใครเป็นคนนำเข้ามาครั้งแรกอะครับใครเป็นคนเปิด
คนจีนเนี่ย
อ๋อ
คนจีนที่มาจากตัวเถาอะไรพวกเนี้ยเข้ามาขายก่อน
มาตั้งรกรากที่เมืองไทย
ตั้ง
ในสมัยไหนนะครับ
สงครามโลกครั้งที่สองเลย
โอ้โห
หรือเปล่า
นานเหมือนกันเนาะ เอาเรื่องเลย
นานมาแล้วค่ะกาละครั้งหนึ่งนะ
อืม
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ยาก
สำหรับอาม่านี่แรงง่ายๆทุกเมนูเลยนะฮะ
ง่ายๆก็ง่ายๆ
เสร็จแล้ว ดูน่าทานมากเลยท่านผู้ชม นี่ถ้าเกิดมีกากหมูโรยๆหน่อยนะโอ้โหแบบ นะ มันจะเข้าท่ามาก
ชอบกากหมูเหรอ
ถ้าเกิดเป็นภัตตาคารเขาจะเดี๋ยวนี้เขาจะใส่กันนะฮะ เขาจะนิยมใส่กัน แม่ กิน
ไม่ยากค่ะกากหมู
โอ้มีด้วยโอ้โห
ไม่ยากค่ะกากหมูเราทอดเองนะคะ เจียวเอง
สุดยอดเลย ไปดูกันเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือ อะไรนะ กุยช่ายขาวผัดหมูกรอบ
ใช่แล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรสชาติเราไปดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ และนี่ก็คือ กุยช่ายขาวผัดหมูกรอบนะครับ โอ้โหแบบ อลังการจริงๆนะครับกากหมู แล้วก็มีหมูกรอบด้วย นี่เอาลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
ช้อนกลางมา
ครับแล้วนี่ก็คือ นี่ครับ กุยช่ายขาวผัดหมูกรอบนี่หอมมากก็ใส่กากหมูให้มาด้วยนะครับลองชิมดูนะครับ ลองชิมดู ว่าเป็นไงไหมว่ากรอบไหม แล้วรสชาติเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวผมชิมกากหมูก่อนดีกว่าว่ากรอบเปล่า นี่คือกากหมู
กากหมูเราเจียวเองกรอบค่ะ
นี่อันนี้ต้องผัดให้มันสลดนะครับ ผัดให้มันสลดก่อน นี่ คือหมูกรอบ อาม่าเขาบอกว่าต้องใส่ซอสพริกศรีราชาด้วยมันถึงจะได้เข้ากัน ผมเทไปข้างจานก่อน นะครับเราจะชิม2กรณีก็คือว่า รสชาติ original ก่อนนะฮะท่านผู้ชมว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจิ้มกัน ว่ารสชาติมันแตกต่างกันยังไง นี่หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆเลยเราไปร้านอาหารนี่ชิ้นเล็กมาก ไม่ค่อยสะใจอันนี้ สะใจกว่า นี่คือรสชาติ original ก็ แต่อาม่าเขาไม่ทำมันนะฮะ
ไม่ทำงานมันและไม่ทำเค็มด้วย
ไม่เค็มไม่เค็มพอดีเลย เขาจะทำแบบพอดีพอดีเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ซอสดูจิ้มดูนะฮะ ว่ารสชาติมันจะเป็นไงบ้างเป็นซอสพริก ศรีราชา กุยช่ายขาวผัดหมูกรอบใส่กากหมู อร่อย อร่อยมาก
อากาศร้อนมากเลยนะ
ทานกับข้าวนี่พอดีพอดีเลย สุดยอดเลย ทานกับข้าวเนี่ย
บอกท่านผู้ชมให้ว่ากุยช่ายขาวมัดหนึ่งอะ
บอก
ประมาณ70 บาท
ใช่ 70 บาทอันนี้บอกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
อ๋อเหรอ
บอกไปแล้วนะครับ70 บาท เท่านั้นเองครึ่งโลได้ประมาณครึ่งโล คือตลาดลับๆของอาม่านี่ ขายถูกมากถ้าเกิดอยากรู้ก็ต้องไปดูที่ช่อง หมีชาแนลทีวีนะครับ ว่าตลาดลับๆอยู่ตรงไหน นะครับ ใกล้ๆบ้านอาม่านั่นเอง อร่อย สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อติดตามตอนต่อไปนะครับแล้วก็ อย่าลืมเอาไปทำทานที่บ้านนะครับในคนในครอบครัวนะครับหรือว่า ประกอบอาชีพในการ ขายก็ได้นะครับอร่อยมากเลยจานนี้ อร่อย อาม่ามีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับ
อ๋อ ก็อยากจะบอก FC ทุกท่านนะคะ เวลาเราขาดของอะไรเราก็ซื้อเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน เวลา เราจะทำอ่ะมันก็มีทุกอย่างใช่ไหมคะเราไม่ต้องไปหาที่ไหน อย่างละนิดอย่างละหน่อยวางไว้ในตู้เย็นมันไม่เสีย เพราะว่าเราทำกินเองอ่ะมันถูกกว่าเยอะแล้วก็สะอาดกว่าด้วยค่ะ
อ๋อครับ
วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับติดตามตอนต่อไปนะครับว่าอาม่าเขาจะทำ เมนูอะไรที่สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้หรือว่าทานในครอบครัวได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ น่าทานไหมครับท่านผู้ชม
โอ้โห